ลองดู การ build focus lens นะครับ อัพอันไหนไปอันไหน ขอเริ่มต้นที่ไอ้ Naramon ก่อนแล้วกัน Naramon มาถึงมันจะมีอันนี้มาให้อันแรกเลยนะครับ ไม่ต้องไปอัพ ไม่ต้องสนใจอะไรมันทั้งนั้น เราก็มาเก็บแต้ม ตรงเนี้ยโฟกัสเนี่ยของ Naramon เนี่ยต้องใส่สัญลักษณ์มันก่อนนะครับ แล้วก็ไปเก็บแต้ม แล้วก็มาเปิดอันนี้เป็นอันแรก ของผมมันบิวไปเต็มแล้วนะมันเลยไอ้นี่มันเลยไม่เห็นเนี่ยก็เราก็อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ มาทีแรกมันให้อันนี้อันเดียวแล้วเราก็ข้ามมาอันนี้เลย มาปลดล็อกอันนี้ปุ๊บก็ยังไม่ต้องอัพนะ ย้ำว่ายังไม่ต้องอัพ ก็จะมีให้สองแบบแล้วตอนนี้ คุณจะเลือกเล่นที่จะฟันแล้วหายตัวก่อน ก็จะเอาอันนี้ แต่ถ้าคุณเลือกเล่นที่จะฟันแล้วมันจะขี้บ่อยๆก็อันนี้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ไปอันนี้ก่อน Shadow Step ก่อน Shadow Step นี่อัพสัก rank หนึ่งก่อนก็ได้ เอาแค่หนึ่งก่อนก็ได้ เนี่ยเปิดแล้วก็อัพมันไปให้เป็นขั้นแรกอะให้มันมีจุดเนี้ยเต็มเต็มอันแรกเลยอะแล้วก็มาเปิดอันนี้อัพให้อันอัพไอโอกาสติด critical เนี่ยให้เต็มเลย แล้วก็มาอัพอันนี้ให้เต็ม แล้วก็จะมาอัพอันนี้ให้เต็ม มาเปิดแล้วอัพให้เต็ม เพราะว่ามันจะลด cooldown ของ skill ของการตอนที่เราใช้ skill 5มันจะเร็วขึ้นอ่ะ ใช้ได้บ่อยขึ้น แต่เราไม่สนใจหรอกมัน buff แค่ทีเดียวใน mission แต่มันจะได้แบบ buff ได้เร็วหน่อย ก็มาเอาอันนี้พออันนี้เต็มปุ๊บ ก็จะเอาอันนี้ก็ได้ หรือว่า จะมาเอาอันนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ ไม่ได้ fix แล้ว แต่หลักๆ คือเริ่มต้นเลย มีมาให้อันนี้อันแรก ไม่ต้องไปอัพครับ มาเปิดอันนี้ พอเปิดนี้เสร็จอัพมาเปิดอันนี้แล้วก็อัพไปหนึ่งอัน แล้วก็เลื่อนมาเปิดอันนี้ แล้วก็อัพอันนี้ให้เต็ม แล้วก็ไปอัพอันนี้ให้เต็ม แล้วก็มาอันนี้อัพอันนี้ให้เต็ม นอกนั้นก็แล้วแต่คุณแล้วครับ จะอัพยังไง แต่หลักๆคือให้อัพแบบนี้ ขอบคุณครับ